ศาสนพิธี ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พิธีถวายผ้ากฐิน
วันอาทิตย์นี้ วัดแถวบ้านเรามีงานกฐิน ที่บ้านเราจะไปทำบุญ บุญไปด้วยกันไหม
งานกฐินคืออะไรอะเกี่ยวอะไรกับต้นกฐินหรือเปล่า
<laughs> งานกฐินไม่เกี่ยวกับต้นกฐินหรอกบุญ
อ้าวเหรอครับเฮ้ ถ้าอย่างนั้นคืองานอะไรคุณครูช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ พิธีถวายผ้ากฐินเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งตามพระพุทธานุญาต จัดเป็นกาลทาน ต้องทำในระยะเวลาตามกำหนด คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองรวมหนึ่งเดือน เรียกว่ากฐินกาล ทำก่อนหรือหลังจากนี้ไม่ได้ และวัดหนึ่งหนึ่งในปีหนึ่ง รับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เรียกอย่างสามัญว่าทอดกฐิน
แล้วคำว่ากฐินมีความหมายไหมคะ
มีสิ ครูจะอธิบายความหมายของกฐินให้ฟัง กฐินเป็นภาษามคธ แปลว่าไม้สะดึง คือกรอบไม้สำหรับขึงผ้าให้พระภิกษุตัดเย็บจีวรได้สะดวกขึ้น เนื่องจากสมัยก่อน เครื่องมือใช้เย็บผ้าไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน การเย็บจีวรเป็นการเย็บผ้าหลายๆชิ้นต่อกัน และประสานกันให้มีรูปเหมือนกระทงนา จึงต้องอาศัยไม้สะดึงช่วยในการขึงผ้าให้ตึง ดังนั้นผ้าที่เย็บโดยอาศัยไม้สะดึงนี้จึงเรียกว่าผ้ากฐิน และยังใช้เรียกผ้ากฐินตามความหมายเดิมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีผ้าตัดเย็บสำเร็จรูปโดยไม่ต้องอาศัยไม้สะดึงก็ตาม นอกจากนี้คำว่ากฐินยังมีความหมายแตกออกไปอีกหลายอย่าง พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นชื่อของกรอบไม้สะดึงสำหรับขึงผ้าตัดเย็บสังคติ จีวร สบงของพระสงฆ์ สอง เป็นชื่อของผ้าถวายแก่สงฆ์เรียกว่าผ้ากฐิน สาม เป็นชื่อสังฆกรรมในพิธีรับกฐินเรียกว่ากฐินกรรม สี่ เป็นชื่อช่วงเวลาตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเรียกว่ากฐินกาล
อ๋อ คำว่ากฐินแปลว่าอย่างนี้นี่เอง ว่าแต่งานกฐินนี่มีที่มายังไงครับ
สำหรับความเป็นมาของกฐินในพระไตรปิฎกตอนว่าด้วยกฐินขันธกะ กล่าวมูลเหตุการทอดกฐินไว้ว่าสมัยหนึ่งพระภิกษุชาวเมืองปาถาสามสิบรูปประสงค์จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถีจึงชวนกันเดินทางมาพอถึงเมืองสาเกตห่างจากเมืองสาวัตถีหกโยชน์ถึงวันเข้าพรรษาจะเดินทางต่อไปก็ไม่ทันจึงต้องจำพรรษาที่เมืองสาเกตระหว่างจำพรรษาก็ร้อนใจจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อออกพรรษาปาวารณาแล้วก็รีบเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทันทีทั้งที่ฝนยังชุกอยู่พื้นดินเต็มไปด้วยน้ำและโคลนตมทำให้จีวรเปรอะเปื้อนพอถึงเมืองสาวัตถีได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ตรัสถามถึงการเดินทางและความยากลำบากอื่นๆภิกษุเหล่านั้นทูลให้ทรงทราบถึงความกระวนกระวายจะมาเฝ้าพระพุทธองค์และรีบเดินทางมาจนจีวรเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนตมพระพุทธองค์ทรงยกขึ้นเป็นเหตุและมีพุทธานุญาตให้มีการถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์นับตั้งแต่นั้นมา นางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นบุคคลแรกในพระพุทธศาสนาขอรับเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินถวายพระภิกษุชาวเมืองปาถาทั้งสามสิบรูปเหล่านั้น
ทีนี้เข้าใจหรือยังจ๊ะบุญ ว่างานกฐินคืออะไร แล้วจะไปด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
แหม ถามได้ งานบุญสำคัญแบบนี้จะพลาดได้ไง ขอบใจที่ชวนนะเอ